สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ชะนีสร้างกล้ามนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณเกือบสองอาทิตย์ดิฉันได้กลับมาแล้วค่ะ พยายามนะคะ ตอนนี้พยายามจัดตารางเวลาตัวเองใหม่ เนื่องจากว่า งานประจำที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยได้เปลี่ยนเวลาในการทำงาน จึงทำให้รวนไปหมดนะคะ ตอนนี้พยายามกลับมาให้เหมือนเดิม ก็เริ่มต้นที่ขาก่อนเลยแล้วกันเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ไป สามเซตเหมือนเดิมค่ะ กว่าจะเสร็จท่าแรกค่ะ เหมือนแบบว่าเส้นยึดเอ็นยึดมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเข้าสู่ท่าที่สองนะคะ พยายามวันนี้จะใช้ไอตัวเครื่องทุ่นแรงพวกนี้ให้มากที่สุด เนื่องจากว่าห่างหายไปนาน ก็ไปลุยต่อเลยค่ะ เซตละสิบครั้งนะคะ สามเซต ต่อไปค่ะ ส่วนของน่องนะคะ ส่วนที่แบบแสบๆคันๆนะคะ น่องกระชับเป็นรูปหัวใจ ต่อไปจะเป็นส่วนของหลังค่ะ เป็นท่าที่โปรดปรานที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าพอเล่นท่านี้แล้วเนี่ยทำให้อาการปวดหลังมันหายไปจริงๆค่ะ มันดีมากๆนะคะ เป็นท่าที่โคตรรักมันเลยค่ะ เดดลิฟต์ค่ะ Oh no เมื่อหลังจบแล้วนะคะ หลังจบแล้วก็ต้องต่อด้วยอกค่ะ เราด้วยใช้เครื่องนี้นะคะ ไปสามเซตจ้า เมื่อจบอกก็ต่อด้วยไหล่สิคะ รออะไร ลุยเลยค่ะ จบจากไหล่ก็ต้องมาที่แขนค่ะ แขนหน้าก่อนแล้วตามด้วยแขนหลังนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ เป็นส่วนของแขนหลังค่ะ สามเซตค่ะ ตอนนี้ก็ครบทุกส่วนแล้วนะคะ ขาหลัง อกไหล่แล้วก็แขนค่ะ ท้องก็เอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้รู้สึกแบบยมยมๆแล้วหลังจากที่ไม่ได้ยืดมานาน ตอนนี้ก็เหลือแค่ cardio อีก สามสิบ นาทีนะคะ ก็ไปเดินต่ออีก สามสิบ นาทีค่ะ ก็จบสำหรับภารกิจวันนี้แล้วนะคะ แล้วเจอกันวันหน้า ซึ่งเป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวนับกันอีกทีค่ะ บาย